แมวเตอร์กิชแวนเป็นสายพันธุ์แมวที่มีต้นกำเนิดจากภูมิภาคทะเลสาบแวนในตุรกี ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณที่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ ทั้งภูเขาและทะเลสาบ ทำให้แมวสายพันธุ์นี้พัฒนาความสามารถพิเศษในการว่ายน้ำได้ดี จนเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นแมวที่ว่ายน้ำได้ ลักษณะเด่นของแมวเตอร์กิชแวนคือขนสีขาวกับจุดสีที่บริเวณหัวและหาง ซึ่งทำให้พวกมันมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แมวเตอร์กิชแวนเป็นแมวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีร่างกายแข็งแรงและล่ำสัน น้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยของแมวเพศผู้จะอยู่ที่ประมาณ 5-7 กิโลกรัม ส่วนแมวเพศเมียจะเบากว่าประมาณ 4-6 กิโลกรัม แมวพันธุ์นี้มีขนที่ยาวปานกลาง นุ่มลื่น และกันน้ำได้ดี ขนของพวกมันไม่พันกันง่าย และจะยาวขึ้นในช่วงฤดูหนาว ทำให้มีลักษณะคล้ายกับขนของสัตว์ขนยาวทั่วไปในช่วงที่อากาศเย็น สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือสีขนของแมวเตอร์กิชแวนที่มีลักษณะเฉพาะเรียกว่า Van pattern โดยมีสีขาวเป็นพื้นฐานบนร่างกาย และมีจุดสีเฉพาะบริเวณหัวและหางเท่านั้น จุดสีเหล่านี้มักจะเป็นสีแดง สีน้ำตาล สีดำ สีน้ำเงิน หรือสีครีม ส่วนตาของแมวสายพันธุ์นี้มีได้หลายสี ทั้งสีอำพัน สีฟ้า หรือแม้กระทั่งตาสองสีซึ่งเป็นอีกลักษณะที่น่าสนใจของแมวเตอร์กิชแวน ประวัติและต้นกำเนิด แมวเตอร์กิชแวนถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีบันทึกเรื่องราวการพบเห็นแมวสายพันธุ์นี้ย้อนไปได้ถึงหลายพันปีในภูมิภาคตะวันออกกลาง เชื่อกันว่าแมวเตอร์กิชแวนอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้ทะเลสาบแวนในตุรกี ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคและพวกมันได้พัฒนาความสามารถในการว่ายน้ำเพื่อความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมดังกล่าว ในช่วงปี 1955 นักเพาะพันธุ์ชาวอังกฤษสองคนชื่อ ลอร่า ลูชิงตัน และโซเนีย ฮัลลิเดย์ ได้เดินทางไปยังตุรกีและพบแมวเตอร์กิชแวน ซึ่งทำให้พวกเขาสนใจในความสวยงามและความแปลกประหลาดของงอแมวสายพันธุ์นี้ พวกเขาได้นำแมวสองตัวกลับไปยังสหราชอาณาจักร และเริ่มการพัฒนาสายพันธุ์ในยุโรปแมวเตอร์กิชแวนได้รับความนิยมในยุโรปและอเมริกาเหนือ และในปี 1969 สมาคมแมวแห่งสหราชอาณาจักรได้รับรองสายพันธุ์นี้อย่างเป็นทางการ บุคลิกและนิสัย แมวเตอร์กิชแวนมีนิสัยกระฉับกระเฉงและชอบเล่น พวกมันฉลาด เรียนรู้ไว และชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆรอบตัว เนื่องจากพวกมันมีพลังงานสูง แมวสายพันธุ์นี้จึงเหมาะสำหรับเจ้าของที่มีเวลาและความตั้งใจในการให้ความสนใจกับแมวอย่างเต็มที่ อีกสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของแมวเตอร์กิชแวนคือความชอบในน้ำ แมวสายพันธุ์นี้ชอบเล่นน้ำ และสามารถว่ายน้ำได้เก่ง ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่พบในแมวส่วนใหญ่ แมวเตอร์กิชแวนมีความเป็นอิสระสูงแต่ก็ขี้เล่นและชอบปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของ เป็นแมวที่รักอิสระ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถปรับตัวอยู่กับมนุษย์และสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดี สุขภาพและการดูแล แมวเตอร์กิชแวนเป็นแมวที่มีสุขภาพแข็งแรง และโดยทั่วไปไม่มีโรคประจำสายพันธุ์ที่รุนแรง อย่างไรก็ตาม เจ้าของควรตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อป้องกันโรคที่อาจเกิดขึ้น เช่น โรคเหงือกอักเสบ และควรดูแลสุขภาพขนให้ดีด้วยการแปรงขนเป็นประจำเพื่อป้องกันการเกิดก้อนขน เนื่องจากแมวเตอร์กิชแวนชอบเล่นน้ำ ควรจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเพื่อให้แมวได้สนุกกับการเล่นน้ำหรือกระโจนเข้าไปในสระน้ำตามความชอบ การดูแลเรื่องอาหารก็สำคัญเช่นกัน เนื่องจากแมวสายพันธุ์นี้มีกล้ามเนื้อและพลังงานสูง จึงควรให้อาหารที่มีโปรตีนและสารอาหารครบถ้วนเพื่อรองรับการเติบโตและการเล่นของแมว แมวเตอร์กิชแวนเป็นแมวที่มีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งในเรื่องลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรม พวกมันเป็นแมวที่ว่ายน้ำได้ มีลักษณะขนที่โดดเด่น และนิสัยที่กระตือรือร้น หากคุณกำลังมองหาแมวที่ไม่ธรรมดาและมีบุคลิกที่น่ารัก แมวเตอร์กิชแวนน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ